เรื่องราวของหลวงปู่เทพโลกอุดร เป็นเรื่องที่ค่อนข้างลึกลับสำหรับปุถุชนธรรมดาอย่างเราๆท่านๆ บันทึกต่างๆมักได้มาจากคำบอกเล่าของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เป็นลูกศิษย์โดยตรง หรือที่เรียนวิชากับท่านทางกายเนื้อ เช่นหลวงปู่ไวยจัตตารโย แห่งวัดเขาพนมยงค์ ปู่โทนลำแพ แห่งบ้านทรงไทยตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ ลูกศิษย์ทางอ้อมที่ท่านเมตตามาสั่งสอนทางสมาธิ หรือทางเจโตปริยญาณ หลายท่านที่หลวงปู่ท่านเมตตามาปรากฏองค์ให้เห็นทางนิมิต และสอนธรรมะต่างๆตามวาสนาบารมีแตกต่างกันไป ดังนั้นท่านผู้ฟังทั้งหลาย อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่นำเสนอทั้งหมด ควรพิจารณาหาความจริงด้วยเหตุผล ใช้สติปัญญาพิจารณาก่อนค่อยเชื่อ นับตั้งแต่จำความได้